ฟินแลนด์เนี่ยเป็นชาติในยุโรปที่มีชายแดนติดกับประเทศรัสเซียยาวที่สุดก็คือประมาณ 1,350 กิโลเมตร ชายแดนยาวมากนะคะตั้งแต่เหนือจดใต้เลยแล้วก็ในส่วนของใต้เนี่ยเราจะเห็นมีจุดจุดหนึ่ง ซึ่ง ไม่ไกลมากนัก จากเขาเรียกว่าเป็นหัวใจของรัสเซียนั่นก็คือนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ย เป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของรัสเซียแล้วก็เป็นบ้านเกิดของประธานาธิบดีปูตินนะคะเพราะฉะนั้น ลองนึกภาพดูว่าแต่ก่อนเนี่ยก่อนที่ฟินแลนด์จะกลายเป็นสมาชิกนาโต้เนี่ย จริงๆแล้วรัสเซียได้ประโยชน์จากการที่ฟินแลนด์คงสถานะความเป็นกลางทางการทหารเพราะว่าฟินแลนด์เนี่ย ทำหน้าที่เป็นสิ่งที่เรียกว่า buffer หรือว่าแนวกันชนให้กับรัสเซีย รัสเซียที่ติดกับฟินแลนด์เนี่ยเป็นรัสเซียด้านตะวันตก ซึ่ง เป็นที่ตั้งของเมืองสำคัญสำคัญอย่างเช่นเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแล้วก็มอสโกเมืองหลวงถือว่าเป็น ศูนย์กลางทางด้านการปกครองด้านการเมืองแล้วก็ด้านเศรษฐกิจ ส่วนทางด้านตะวันออกก็คือไซบีเรียเนี่ยแถวนั้นจะไม่ค่อยมีคนอยู่นะคะไซบีเรียก็เป็นรัสเซียทางเอเชียส่วนตะวันตกเนี่ยจะเป็นรัสเซียที่อยู่ในทวีปยุโรปคือรัสเซียเป็นประเทศใหญ่มาก แล้วก็มีพื้นที่ อยู่ใน2ทวีปก็คือเอเชียกับยุโรปที่เราพูดกันเนี่ย ก็คือทางฝั่งตะวันตกฝั่งยุโรปซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก่อนที่ฟินแลนด์จะเป็นสมาชิกนาโตฟินแลนด์ทำหน้าที่เป็น buffer ให้กับรัสเซีย แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดจะมีใคร เข้ามาทำอะไรรัสเซียเนี่ยต้องผ่านฟินแลนด์ก่อน แล้วในฐานะ ชาติที่คงความเป็นกลางทางการทหารเนี่ยฟินแลนด์ก็ไม่น่าจะให้ใครเข้ามามีกิจกรรมทางการทหารในฟินแลนด์ถูกต้องไหม พอ buffer ตรงนี้หายไป ให้ไปดูอันที่สองนะคะชายแดนของ ฟินแลนด์กับของรัสเซีย ตอนนี้ กลายเป็นชายแดนของนาโต้ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนเนี่ยนาโต้เนี่ย เขามีชายแดน ติดกับรัสเซียเนี่ย ประมาณ 1,100 กิโลเมตรเท่านั้นเนาะอยู่ใน 4-5 ประเทศนะคะก็ จะมีที่ เดี๋ยวนะที่นาดู มีในเอสโตเนีย 294 กิโลเมตรในลัตเวีย 282 กิโลเมตรนะคะแล้วก็มีในลิทัวเนีย 135 กิโลเมตรในโปแลนด์ 203 กิโลเมตรนะคะรวมกัน คร่าวๆบวกนอร์เวย์ไปด้วยอีก195กิโลเมตรคือแต่ก่อนที่ ฟินแลนด์จะได้เป็นสมาชิกนาโต้เนี่ย นาโต้มีเขตแดนติดกับแผ่นดินรัสเซียประมาณ 1,109 กิโลเมตร อยู่ใน 5 ประเทศก็คือนอร์เวย์เอสโตเนียลัตเวียลิทัวเนียแล้วก็โปแลนด์ พอได้ฟินแลนด์มาปั๊บ เท่ากับว่าเพิ่มขึ้นมาเป็น2เท่าจากเดิม 1,109 กิโลเมตรมาเป็น 2,459 กิโลเมตรเพราะว่าฟินแลนด์มีพรมแดนที่ยาวมากกับรัสเซียก็คือ 1,350 กิโลเมตร นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าตอนนี้เนี่ยนาโต้มาอยู่หน้าบ้านรัสเซียแล้วนะคะแล้วก็โดยเฉพาะทางใต้ของ ฟินแลนด์เนี่ย ที่ไม่ไกลมากนักจากเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแล้วก็จุดนี้เนี่ยเคยเป็นจุดที่ทำให้ฟินแลนด์กับสหภาพโซเวียต ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย มีรัสเซียเป็นส่วนหนึ่งเป็นพี่ใหญ่เนี่ยเคยทำสงครามกันมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ว่าสงครามครั้งนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วก็สงครามครั้งนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่ฟินแลนด์เนี่ยตัดสินใจคงความเป็นกลางทางการทหาร คือเหตุผลที่ฟินแลนด์เขายอมละทิ้งความเป็นกลางทางการทหารที่ยึดมา 80 ปี แล้วมาเข้าเป็นสมาชิกนาโต้เนี่ยเหตุผลง่ายๆเลยคือไม่ไว้ใจรัสเซีย คนที่พูดเรื่องนี้ตรงๆเลยก็คือประธานาธิบดีนินิสโตนะคะของฟินแลนด์คนนี้แบบ พี่นาชอบมากเพราะว่าเป็นคนที่ดูนิ่งสุขุมใจเย็นแล้วก็เป็นคนที่มีบทบาทอย่างมากในการ โน้มน้าว ให้คนฟินแลนด์ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ก้ำกึ่งไม่อยากจะเข้า กับนาโต้ ให้ยอมตัดสินใจเข้านาโต้นะคะคือความเห็นหรือว่า Public Opinion ของคนฟินแลนด์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหลังจากที่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในยูเครนแล้วก็ในที่สุดก็ทำให้ฟินแลนด์ได้เข้าเป็นสมาชิกนาโต้ ทีนี้ ฟินแลนด์แต่ก่อนเนี่ย เขาไม่อยากเป็นสมาชิกนาโต้เพราะเขารู้สึกว่าการเป็นกลางทางการทหารเนี่ย มันดีกว่า ที่จะรักษาความสัมพันธ์กับรัสเซีย เพราะว่า รัสเซียไม่น่าจะทำอะไรกับประเทศที่มีความเป็นกลางทางการทหาร แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่า ฟินแลนด์เนี่ยจะไม่เคยเตรียมตัวจริงๆแล้วฟินแลนด์เนี่ยเป็นประเทศหรือว่าเป็นชาติในยุโรปที่มี ความเข้มแข็งทางด้านการทหารมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกประชากรเขา 5,500,000 คนแต่ว่ามีทหารประจำการเกือบ 300,000 คนนะแล้วก็มีกองหนุนอีก 900,000 กว่าคือ ในประชากร5ล้านกว่าแต่ว่ามีทหารรวมทั้งกองหนุนทั้งประจำการ ล้านกว่าเนี่ยถือว่าเยอะมากคือใน5คนเนี่ย รบเป็น1คน แล้วก็ เรื่องของงบกลาโหมเนี่ยฟินแลนด์ก็ไม่เคยลดเลยนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการเตรียมพร้อมเพื่อที่จะรับมือกับ ภัยคุกคามด้านความมั่นคงใครที่ไปฟินแลนด์คงจะเคยเห็นนะคะอาคารต่างๆรวมถึงรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนเป็น บังเกอร์หนีระเบิดหรือว่าหลบจากภัยสงครามได้ทุกเมื่อตลอดเวลานะคะที่เขาทำแบบนั้นเนี่ยเพราะว่า ลึกๆแล้วเนี่ยก็ไม่ไว้ใจ รัสเซียมาตลอดนะคะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ย ฟินแลนด์กับรัสเซียซึ่งตอนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตน่ะเขามีปัญหาอะไรกันแล้วทำไมทำให้ฟินแลนด์เนี่ยไม่ไว้ใจรัสเซียนะคะ ฟินแลนด์กับสหภาพโซเวียตเคยมีสงครามกันคือเป็นสงครามที่เกิดขึ้นก่อนสงครามโลกครั้งที่2ในช่วงสงครามโลกที่2เนี่ยมันเริ่มต้นจากสงครามในยุโรปนะคะตอนนั้นอดอล์ฟฮิตเลอร์ซึ่งเป็นผู้นำเยอรมนีเนี่ย ยกทัพเข้าไปแล้วก็ไปยึดโปแลนด์ได้ พอยึดโปแลนด์ปั๊บเนี่ยนะคะช่วงนั้นคือช่วงปี 1939 พอยึดโปแลนด์ได้ไว้ปั๊บเนี่ยปรากฏว่าตอนนั้น สหภาพโซเวียตเนี่ยมีผู้นำก็คือโจเซฟสตาลิน ก็เกรงว่า ฮิตเลอร์มาถึงโปแลนด์แล้วเนี่ย แปลว่าต่อไปถ้าเกิดรุกมาอีกเนี่ย มันจะมี ความเสี่ยงที่จะทำให้สหภาพโซเวียตเนี่ยถูกคุกคามจากนาซีเยอรมันได้ โดยเฉพาะถ้าเกิดอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยไปยึดประเทศต่อไปก็คือฟินแลนด์นะคะ ให้ไปดูนิดหนึ่งนะคะว่าทำไมตอนนั้นโจเซฟสตาลินจึงเกรงว่า ถ้าเกิดฮิตเลอร์ไปยึดฟินแลนด์ต่อได้แล้วเนี่ยมันจะทำให้สหภาพโซเวียตเนี่ยมีปัญหาเรื่องความมั่นคงนะคะ ให้น้องอิมขึ้นแผนที่นิดหนึ่งเพราะว่าดูแผนที่แล้วจะง่ายกว่านะคะ ให้ไปดูจุดที่เรียกว่า Karelian Isthmus แผนที่นี้เราจะเห็นนะคะพี่นามองไม่เห็นแผนที่ ตอนนั้นเนี่ย นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในปัจจุบันของรัสเซียเนี่ย มีชื่อว่าเลนินกราด เลนินกราดเนี่ยเป็นเมืองที่สำคัญของสหภาพโซเวียตเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ถ้าดูจากแผนที่เราจะเห็นนะคะว่าเลนินกราดเนี่ยอยู่ห่าง จาก ชายแดนของฟินแลนด์ตรงจุดที่เรียกว่า Karelian Isthmus ไม่ถึง30กิโลเมตร แปลว่าอะไรแปลว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดฮิตเลอร์เนี่ย ยกทัพ บุกเข้ามา ถึงฟินแลนด์ได้ แล้วก็ยึดคาราเรียนอิสมัสได้นั่นแปลว่ากองทัพของนาซีเนี่ย จะมาจ่อ ที่หน้าบ้านของรัสเซียเลยนะคะเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ซึ่งเป็นเมืองที่สำคัญมากของรัสเซียนะคะ ห่างไม่ถึง30กิโลเมตรโจเซฟสตาลินก็กลัวตอนนั้นก็เลยไปยื่นข้อเสนอให้กับฟินแลนด์บอกว่า ฟินแลนด์จ๋าเธอยกคาราเรียนอิสมัสให้กับฉันเถอะ เพื่อใช้เป็น buffer หรือว่าเขตกันชน ในกรณีที่ฮิตเลอร์ยึดฟินแลนด์ได้เนี่ย แล้วถ้าเกิดคาราเรียนอิสมัสมาอยู่กับสหภาพโซเวียตเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นแนวกันชนไม่ให้ฮิตเลอร์เนี่ยบุกต่อมาได้แต่ตอนนั้นฟินแลนด์ไม่ยอมนะคะเพราะว่าฟินแลนด์ก็บอกว่าทำไมตัวเองต้องทำแบบนั้นตัวเองมีอำนาจอธิปไตยฉันจะไม่ยอมยกคาราเรียนอิสมัสให้กับเธอสตาลินไม่พอใจนะคะก็เลยสั่งยกทัพตอนนั้นก็คือ Red Army กองทัพแดงเนี่ยเข้าบุกฟินแลนด์ในเดือนพฤศจิกายนปี 1939 ซึ่งเป็นช่วงที่ฮิตเลอร์กำลังลุยยุโรปนะแล้วก็ด้านหนึ่งเนี่ยก็เกิดสงครามระหว่างฟินแลนด์กับสหภาพโซเวียตตอนนั้นเนี่ยสตาลินยก กองทัพไป1 ล้านคน เกรียงไกรมากกองทัพแดงแล้วก็มีรถถังมีเครื่องบินรบอีกจำนวนมากเข้าไปในฟินแลนด์ ช่วงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นถูกเรียกว่าสงครามฤดูหนาวหรือว่า Winter War เพราะว่าเกิดขึ้นช่วงเดือนพฤศจิกายนแถวนั้นเนี่ย หิมะทั้งนั้นเลยนะคะแบบหนาวจัดมากอุณหภูมิติดลบหิมะตกแบบขาวโพลนไปหมดเลย ตอนนั้นเนี่ยฟินแลนด์เนี่ยต้องถือว่าในแง่ของกำลัง ทางการทหารแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย เทียบกับสหภาพโซเวียตไม่ได้เลยมีเครื่องบินรบอยู่ไม่กี่ลำรถถังก็มีไม่เยอะนะแต่ว่า ฟินแลนด์สู้ไม่ตายสู้แบบสู้ตาย สู้ไม่ถอยเลยนะคะแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ย ทหารฟินแลนด์เนี่ยใช้วิธีการแบบพรางตัวถ้าเกิดใครที่ชอบเรื่องประวัติศาสตร์จะเคยเห็นภาพที่แบบทหารฟินแลนด์แบบพรางตัวใส่ชุดสีขาวๆอ่ะ เขาไม่ใส่ชุดทหารเนาะใส่ชุดสีขาวเพื่อให้พรางตัวเข้ากับหิมะอ่ะเวลาทหารของ โซเวียตเข้ามาเนี่ยก็จะถูกโจมตีก็ รบกันอยู่แบบหลายเดือนนะคะรบกันอยู่หลายเดือนแล้วตอนนั้นเนี่ยฟินแลนด์ก็ไม่มีอาวุธมากก็ใช้พวกรถเลื่อนใช้อะไรก็ตามที่มีอยู่ที่ใช้ในการเกษตรเนี่ยรบกับทหารของสหภาพโซเวียต แล้วก็น่าทึ่งมากเพราะว่ากองทัพฟินแลนด์เนี่ยต้าน กองทัพของ สหภาพโซเวียตได้3 เดือน ตอนนั้นโจเซฟสตาลินเนี่ยแบบ ปาดเหงื่อนะว่าแบบโอ้โหส่งทหารเข้าไปเยอะขนาดนี้แล้วฟินแลนด์ยังแบบยังสู้ไม่ถอยอะไรเงี้ยแล้วก็ยังไม่ยอมแพ้ ก็เลย แทนที่จะถอยนะโจเซฟสตาลินก็ไม่ถอยสั่งเพิ่มกำลังเข้าไปอีกนะคะ เขายกทัพไปเดือนพฤศจิกายน 1939 ผ่านไป3เดือนกุมภาพันธ์ปี 1940 สตาลินเติมทหารเติมเครื่องบินเติมรถถังเข้าไปอีกนะคะปรากฏว่าฟินแลนด์เจอกับคลื่นมนุษย์นะคะคลื่นมนุษย์ที่เข้ามาเนี่ยเริ่มไม่ไหวตอนนั้นก็พยายามขอความช่วยเหลือจากสหราชอาณาจักรแล้วก็ฝรั่งเศสนะคะแต่ว่าก็ไม่ทัน เพราะว่ารบมาแบบ3เดือนนี่แบบตรึงกองทัพแดงไว้ขนาดนั้นแบบ ต้องถือว่าเจ๋งมากแล้วนะคะฟินแลนด์ก็เหนื่อยล้านะคะแล้วก็การขอความช่วยเหลือก็ทำได้ แบบไม่ทันนะคะก็เลยในที่สุดก็เลยยอมแพ้นะคะ หลังจากสตาลินเติมทหารไปกุมภาพันธ์มีนาคมปีเดียวกันนะคะฟินแลนด์ก็ ยอมแพ้ยกธงขาวแล้วก็ลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพมอสโก ซึ่งในเนื้อหาของสนธิสัญญาเนี่ยฟินแลนด์ต้องยกดินแดนประมาณ11%ให้กับสหภาพโซเวียตแล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมานับ 1940 จนถึงปัจจุบันก็คือ 2023 83 ปีพอดีนะคะที่ฟินแลนด์ตัดสินใจ ดำรงความเป็นกลางทางการทหารคือที่เขาทำแบบนั้นเนี่ยเนื่องจากชายแดนระหว่างฟินแลนด์กับรัสเซียมันยาวมาก มันยาวพันกว่ากิโลเมตรแล้วเป็นชายแดนทางบก เพราะฉะนั้น วิธีเดียวที่ฟินแลนด์จะ ป้องกันตัวเองได้จากการถูกรุกทางการทหารอีกเนี่ยก็คืออยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆก็คือต้องวางตัวเป็นกลางทางการทหารใช่ไหมคะ ก็คือไม่มีพรรคไม่มีพวก แล้วก็ทำหน้าที่เป็น buffer หรือแนวกันชน ให้กับรัสเซียซึ่งรัสเซียก็พอใจแค่นั้นนะคะขอแค่ ไม่เข้านาโต้ก็พอนะคะแล้วก็ ที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียก็ไม่ได้มีท่าที ในการที่จะแบบมี กิจกรรมทางการทหารในแนวชายแดนด้านนั้นมากสักเท่าไหร่ไม่เหมือนกับทางยูเครนที่รัสเซียระมัดระวังมากกว่า อีกเหตุผลหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าในระหว่างที่ฟินแลนด์เขาดำรงความเป็นกลางทางการทหารเพราะเชื่อว่าเป็นนโยบายแบบที่ดีที่สุดคือไม่ไปแหย่หนวดเสือเนี่ยอยู่เฉยๆดีกว่า เขาก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆนะเขาก็พัฒนาเรื่องของกองทัพอย่างที่บอกไปเนี่ยว่า ฟินแลนด์ไม่เคยลดงบประมาณกองทัพเลยแล้วก็การฝึกทหารเนี่ยทำแบบจริงจังมากแล้วก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัยมากมายนะคะคือเป็นการทางการทหารไม่ได้แปลว่าไม่ต้องมีกำลังของตัวเองฟินแลนด์ ก็สั่งอาวุธยุทโธปกรณ์จากสหรัฐ จากสวีเดน แล้วก็ฝึกรบ คือเปิดคลังอาวุธมาเนี่ยคุณจะตกใจนะคะเพราะว่ามันแบบมีแต่ตัวแบบเป้งๆอ่ะตัวตึงๆทั้งนั้นเลยที่อยู่ในกองทัพฟินแลนด์นะคะ ทีนี้สิ่งที่ฟินแลนด์ทำเนี่ยเพราะเขาเชื่อว่าการเป็นกลางทางการทหาร กับการมีกองทัพที่แข็งแกร่งเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ป้องปรามไม่ให้รัสเซียเนี่ย เข้ามา เข้ามาวอลแวร์กับเขาได้แล้วมันก็ work ตลอดมานะคะจนกระทั่ง เมื่อปีที่แล้ว ปรากฏว่าพอรัสเซียบุกยูเครนปั๊บมันเกินคาดอะคือไม่เคยมีใครคิดว่ามันจะเกิดภาพแบบนี้ขึ้นฟินแลนด์ก็คงรู้สึกเหมือนกันแล้วก็น่าจะรู้สึกมากกว่าเราเพราะว่าชายแดนเขากับรัสเซียเนี่ยมันยาวมาก ชายแดนยาวๆแบบนี้ถ้าเกิดว่าโดยเฉพาะทางเหนือซึ่งทางเหนือ มันหนาวมากแล้วก็ไม่ได้เป็นพื้นที่ที่คนอาศัยอยู่เยอะนะคะเราจะสังเกตว่า ตรงชายแดนระหว่างฟินแลนด์กับรัสเซียเนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจทางการเมืองมันจะมาอยู่ทางใต้ๆซึ่งมันจะมีความอบอุ่นมากกว่านะคะทีนี้ทางเหนือเนี่ยต่อให้มันไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่มากเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็ยังถือว่ามันเป็นดินแดนมันเป็นอธิปไตยของเขาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นแถวนั้นเนี่ยฟินแลนด์ก็จะลำบากในการที่จะป้องกันตัวเองที่ผ่านมาก่อนจะมาเป็นสมาชิกนาโต้เนี่ยสิ่งที่ฟินแลนด์ทำคืออะไรรู้ไหมทำรั้วค่ะ ทำรั้วสร้างรั้วตลอดแนวชายแดนซึ่งใช้งบประมาณสูงมากแล้วรั้วที่ทำก่อนหน้านี้ก็จะเป็นรั้วแบบรั้วลวดหนามธรรมดาเนี่ยแล้วตอนนี้เห็นบอกว่ากำลังจะของงบประมาณเพื่อทำรั้วแบบถาวรมากขึ้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าไม่มีการ รุกรานยูเครนของรัสเซียเนี่ยฟินแลนด์ก็คงจะคงความเป็นกลางทางการทหารต่อไปแต่พอเห็นภาพแบบนี้เขาเริ่มไม่มั่นใจ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันอาจจะมีการสร้างสถานการณ์โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มันอยู่แบบทางเหนือซึ่งมันแบบมันเข้าไปยากนะแล้วก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นมันก็จะ เป็นสิ่งที่แบบ ป้องกันได้ยากมากนะคะก็เลยเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ในที่สุดฟินแลนด์ตัดสินใจเข้าเป็นสมาชิกนาโต้นะคะ